โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
It's my turn!
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูรีวิวสกินของ Laville กันนะ ก็เป็นสกินที่สวยมากเลย ก็ได้มาจากในร้านค้าพเนจรเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราใช้ฟรีคูปองก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้วเหมือนกัน ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็ในเกมนี้เนาะ ก็จะเป็นมีเสียงพากย์ไทยด้วย ใครอยากฟังว่าเกมเป็นยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะสำหรับสกินนี้ของ Laville เราว่าสกินนี้มันก็สวยนะ เป็นสกินที่ใช้ได้เลยนะ สกินระดับนี้ เราว่าโอเค เราว่าสวย เรามาดูว่าสวยยังไง เราชอบมากเลยอะ เออ เรารู้สึกว่ามันก็คือ อารมณ์เหมือน มันเหมือนย้อมแมวสกินอะไรสักอย่างปะ
ต้องการกำลังเสริม
แต่ก็คือแบบ เออ มันสวย เออ ขอบคุณครับที่ชม
Nildar, I can sleep till three in the afternoon.
สวยจริง โอเค เนี่ย ยืนกระสุนแต่ละลูกเป็นสีโคตรสวยเลยอะ ชอบโคตร เอาเอาเอา เดี๋ยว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  จุบจุบ โอเค เรียบร้อย อ้าว อ้าว มาสิ มาสิ เฮ้ย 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 อ้าว เอา แย่ละ แย่ละ โอ้ย มันลูมมาก
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ลูมมาก โอ้ย ยิงนกก่อนนะโดนลัด โอเค
ช่วยด้วย
โอ้ย เราว่าต้อง
กำลังไปช่วย
สลับแล้วไหมไง อุ้ย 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 เนี่ย สวยว่ะ สกิลสองก็สวย colorful ดีอะ ชอบชอบ เออ เออ ไปก่อน ไปก่อน อึบ อึบ ชึบ ชึบ โอเคอุ้ยอุ้ยเละละเละละเละละโอ้เละเละเละโอ้ยดีนะมีฟิก ไม่มีฟิกแย่แน่ๆเลย
ต้องการกำลังเสริม
แดงอยู่กับเราแดงอยู่กับเรา
Isn't there anyone I can talk to?
สลับไหม
กำลังไป
สลับไหม เราก็ไม่ไหวกับฟอร์เรนไงไม่ใช่หรอก ได้ได้ได้โอเคโอเคเดี๋ยวเราลองไป ชึบชึบชึบวิ่งวิ่งวิ่ง
รวมตัว
โอ้ยชอบอะ skin มันสวยอะเอ้ยเมื่อกี้วิ่งแล้วมันมีแบบแบบเป็นสเปรย์ได้ปะเขาเรียกว่าอะไรเป็นควันควัน เรายังไม่ได้อัพ ulti ชึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยชอบจังเลยยิงแล้วมันมีหลายสีอะโคตรชอบเลยอะ โอ้
An ally has been defeated.
คือคือคือโอ้ยอยากไปช่วยจังเลยตรง ulti ไปก่อนได้ไหมโดนไหมเนี่ย โดนปะโดนไหม โอ้ยไม่โดนว่ะวืด วืดเลยเดี๋ยวดันโอ้ยหรือควรเข้าไปดี โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ระวังป่าด้วย
โอ้ย โหยได้โอเมนโอ้ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยตายละ
ถอย
แย่ละแวนมาอีกอ้าวแย่ละ เฮ้ยรอดเฉย <laughs> ขอบคุณนะ เฮ้ยรอดเฉยปาฏิหาริย์นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆอันนี้ก็เป็นท่าวาร์ปของเวฟเนาะ
Afternoon.
ก็เอามาใช้ไปก่อน ก็สวยดี อ่ะไอรียังไม่อัพอ๋อยังไม่เวลสี่แน่เลยอะไม่รู้เหมือนกัน
รวมตัวเตรียมบวก
โอ้ย
กำลังไป
นี่เป็นแบบเวฟอะเออเราว่ามันก็เข้ากับ colorful ดีนะเออ เอออ่ะช่างเถอะ โอเคสรุปเราไปล่างเนาะ วิ่ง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  แม่ เนี่ยโอ้ชอบเนี่ยเนี่ยมันมีควันสีรุ้งอะชอบจังเลยสวยโคตร
An ally has been defeated.
เออมาสิมาสิ อุ้ยอุ้ยโอเมน
รอก่อนกำลังไป
โอเมนจะแก้คิกซี่ไม่ได้นะ
Defeated an enemy.
โอ้ยนิดเดียวเองอะถ้ามีฟิกนะ นี่แน่ เนี่ยอย่างน้อยก็ได้สักตัวละ โอ้ยอยากกำจัดแวนจังโอ้ยหิว <laughs> หิวเลย ยังไงดี ฟิกเข้าไปดีไหม
Ultimate.
อ้าวซิลซิลซิปซิปเข้าไปอ่ะอ้าวซิปเข้าไปเรายังไงอ่ะเข้าไปก็ได้นะ เออยังไงก็ต้องได้สักคิวละ
Shut down.
เออ โอ้ยเสียดายไงไม่ใช่อะไร
An ally has been defeated.
โลภโลภโลภ <laughs> โอ้ยโน่ หิวไปหน่อย <laughs> หิวไปนิดนึง โอ้ยเหนื่อยไหมฝั่งนั้นฮิลต้าเหรอ เฮ้ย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 โดนไหม ไม่โดนแน่นเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โอเคโอ้ยค้างค้าง แย่ละ พี่ค้างไปหน่อยโทษทีโทษที ทุบทุบ เฮ้ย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 เขาบวกกันอะเอาไงดี เราเรากลับแล้วกันเนาะ
Single me out at your own risk.
ไม่ ไหว เอาแป๊บนึงนะ ฮึบฮึบฮึบ สติเริ่มไม่ค่อยมี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเมื่อกี้เราน่าจะบวกนะคิดไปคิดมาเออนั่นแหละเล่นแล้วลังเล
An ally has been defeated.
เคไอรีเร็วมากได้ป้อมแล้วเรายังไม่ได้ป้อมเลย
At Mildar, I can sleep till three in the afternoon.
โอ เคมา คือ โอเคนี่แน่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 คือ คือ โอเค อ่ะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอยากอยากอยาก เก็บโอเมน
Your team has destroyed a tower.
โอเคเก็บโอ้ยโดนเงี้ยเก็บป้อมก่อนดิ
Enemy has been defeated.
เก็บป้อมก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอเคเก็บป้อมก่อน เยี่ยม โดนซะเยี่ยมโอเค สี่ลุมมานะ
You have defeated an enemy.
เป็นเกมลุมมาแล้วเกมนี้
An enemy has been defeated.
Single me out at your own risk.
เยี่ยมโอเค เฮ้ยอ้าวกำลังจะ บอกเลยอุ้ยรอดไหมเออวอลขาดก็รอดเจ๋งอะทีม
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยซีเลก้าซีเลก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเราซีลิก้า แป๊บหนึ่งนะ
War.
กำลังวิ่งไปขาสั้นไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวลอยป้อมเลยไหม นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยฮึบฮึบ โอ้โหร่างแบบโหดมาก เดี๋ยวลอยป้อมเลยได้ไหมเนี่ยจะมีใครมาไหมยังไม่มีใครก็ลอยป้อมยาวๆจ้า เยี่ยมโดนไหมโดนด้วยเฮ้ยไปไหนอ๋อแย่ละแย่ละ โอ้ยมันเล็งเราปะเนี่ย โดนเล็งอ่ะ
An ally has been defeated.
แย่แหละแย่แหละ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
You have been defeated.
แย่ละ ไม่รอดตรงนี้ไม่รอดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรอดไหมไม่รอดจริง
Enemy double kill.
โอ้ยแย่แล้ว โอ้ยอุ้ยมันหน้าสองเลยฟอร์เรน
Enemy double kill.
แต่อยากเล่นฟอร์เรนเก่งๆมั่งจังเลยจริงมี skin ฟอร์เรนด้วยนะ แต่คือเล่นที่ไหนก็คือเล่น ไม่เก่งเลยสำหรับฟอร์เรนนะเนาะ
Your tower has been destroyed.
โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเราเกิดแล้วกันนะ โอเคเกิดใหม่แล้วด้วยอำนาจสีรุ้ง <laughs> สวยนะสวยถ้าใครคิดว่า skin นี้สวยนะครับก็ไปสุ่มหากันได้นะในร้านค้าพเนจร
I believe in Veda.
เราบอกเลยเราใช้ไม่ถึงร้อยห้าสิบคูปองนะ อวดอวดอวดนานๆทีก่อนอันนี้ก็คือเหมาจ้าก่อนอันนี้คือเหมา เหมาแบบเหมาจริงๆกว่าจะได้ ก็คือแบบคงตามที่เขาเซตไว้มั้งไม่รู้
Enemy ultimate.
เฮ้ยไอไหนกันแม้แต่เปอร์เซ็นต์ออกมันน้อยแล้วด้วยไงเขาก็บอกอยู่ใช่ปะ น้อยถึงแบบเออต้องเป็นการันตีถึงจะได้อะไรเงี้ยเออแต่ว่ากิจกรรมไหนที่การันตีก็น่าสนใจแหละ โอเคอุ้ยอุ้ย สักหนึ่งไหมเอออย่างน้อยก็ได้แวนนะ เยี่ยม นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้โหโอ้โหบวกกันใหญ่บวกกันใหญ่
Nildar I can
ขยันบวกนะ
three in the afternoon.
เรามาแล้วเรามาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เร็ว จ้าไม่เร็วจ้า <laughs> นี่แน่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  ฮึบฮึบวิ่งวิ่ง เร็วเร็วเร็ว เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว สู่
Talk to?
เร็วสูงเร็วมากไม่เร็วเลย โอเคได้ดาบติดขีมาแล้ว เราจะบอกว่าเราใช้เซตมาตรฐานเลยอะไม่ได้แบบไปปรับเปลี่ยนอะไรมากเลยนะ โอ้ยโอ้ยค้างค้างแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยเมื่อกี้มันค้างอะน่าจะพลาดช็อตไปเยอะเลยอะ โอ้ย หืมต้องเปลี่ยนเน็ตไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว วอลขาดช่วยด้วย เยี่ยมอ๋อวอลขาดเอาให้จบนะวอลขาดอ้าว แวนแน่ แวนหนอ
Defeated an enemy.
ได้เออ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 เอา ซิเอาซิช่วยหน่อยฮัลโหล
An enemy has been defeated.
เยี่ยม
Double kill.
เยี่ยม ลาดปะ อ๋อโอเค
An ally has been defeated.
เยี่ยม <laughs> ลาดจริงด้วยขอโทษ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรเราถือว่ารอดโอเคแล้วล่ะเฮ้ยแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะรอดอ่ะ เฮ้ยเกมนี้ดีอ่ะมี คน support เราอยู่
I believe in Veda.
ก็คือไม่ไหวนะไม่มีคน sup มาเกมเนี้ยแย่เหมือนกัน
Time to meet your maker.
โอเคมี ulti ละพร้อม กลับกลับกลับใช้ปีน้อยกลับฐาน โดนไหม ไม่ว่าโดนไหม ไม่โดนนะ <laughs> โอ้ยเสียดาย โอเคเดี๋ยวเคลียร์ creep รอ
ต้องการกำลังเสริม
เฮ้ย
Or
ฝากดู
ชึบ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 
anyone I can talk to?
อุ้ย
กำลังไปช่วย
โอเค ฟาร์มเลยนะ ฟาร์มเลยนะ เฮ้ยเราควรฟาร์มไหมเราไปฟาร์มกันดีกว่าไม่ใช่ เฮ้ยให้ใครฟาร์มอ่ะไอรีเอา
The light will show me the way.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไปเหลืองกันแล้ว เขาไปตีอะไรแอป
An enemy has been defeated.
Abyssal Dragon ใช่ไหมเออนั่นแหละ เฮ้ยมาเร็ว
Does this hurt more?
โอเค พร้อมลุย อ้าวไม่มีใครลุยกับเราเลย เหงานะ นี่ฟอร์เรน เอ้ยฟอร์เรนไปไหน
ถอย
อ้าวแป๊บนึงนะ
Boring.
เนี่ย เวลาเข้าไม่พร้อมกันก็งี้แหละ
Ultimate.
อุ้ยโดนไหมน่ะเจ็บหัวไหม
An enemy has been defeated.
เออ สามลุมหนึ่งอะ เออ เออ ultimate ลาดได้เฉย เฮ้ย อุ้ยท่าวาร์ปสวยจัง เป็นท่าวาร์ปพระอาทิตย์อุ้ยถ้าได้ใช้ skin กับอีโรเมียหรือ หรืออาเลนก็ดีเหมือนกันนะ แต่ประเด็นก็คือเล่นอาเลนไม่เก่งอะแหละ โอเค อุ๊บฮึบฮึบ โอเค Holy Dragon อ๋อไม่ใช่ Abyssal Dragon คือ Holy Dragon แฮะ
Running around.
เราจำชื่อไม่ได้จำผิดผิดถูกถูกแล้วตอนเนี้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยจำไม่ได้ละ
Single me out.
อุ้ย โอ้ยเจ็บหัวไหมไม่โดน เฮ้ย อ่ะอันนี้เข้าไปเอาไม่อยู่แล้วอะ ตี dark รอเลยดิ อืมฮึ ไม่มีใครตี dark นะไปด้วยไปด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเมนไปจับเฮ้ยจับน้องโอ้โหก็คือกิ้งไม่หลุดด้วยนะแต่ก็คือโดนตลอดเลย สงสารนะ ก็คือมันกิ้งออกไม่ได้นะมันก็เด้งอยู่ในกรอบอันนั้นนะโอ้โหสงสารเลยอ่ะเดี๋ยวดันป้อมรอ
Destroyed a tower.
โอเคไปไปไปเอาเขาไปกลางกันนะ
An ally has been defeated.
โอ้ยชอบไอ้ควันเมื่อกี้จังเลยสวยสวยโดนปะคิดว่าโดนไหม เฮ้ยโดนด้วย ซิปต้องจัดการให้ได้แล้วนะ
Boring.
เฮ้ยรอดอ่ะโอ้โหคิดว่าซิปจะจัดการได้ เรื่องนี้เดียวเองอ่ะสู้ๆทุกคน เดี๋ยวเราเอาไงดี ไปดักซิลิก้าด้วยดีไหมปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเรา ดันเลนดีกว่า อ่ะแย่แล้ว <laughs> โอ้ยลุงงี้ตามซิลิก้าดีกว่าโอ้ย โดนนั้นได้ ว้า อืมโดนแวนดักอ่ะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยใจ <laughs> เหนื่อยใจกับแวน อุ้ยวืดานิดเดียวเองแต่มีกระสุนมันสวยอยู่นะอันติก็สวยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ แหมถ้ามีเอฟเฟกต์ถ้าวาร์ปหน่อยจะดีมากเลยนะ <laughs> แต่คงไปไปได้ยากหรือเปล่า เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาสิเอาสิห้าวอีกแล้วนะห้าวอีกแล้วนะ เยี่ยม เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยอ่ะให้เขาฟาร์มไปแล้วกัน แล้วแต่แย่งของฟาร์มโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดูล่างกันหน่อยฮัลโหล โอเมนมันเอาใหญ่แล้วนะทุกคน
Anyone I can talk to?
โอเค อ้าวผมว่าจะอันติไปช่วยซะหน่อย เฮ้ยมาช่วยช่วยจัดการโอเมนหน่อย มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ๋าไม่มีชุดโกโกวา
Single me out at your own risk.
นี่เนี่ย โอ้ย ชึบชึบชึบ ดาร์กอ เหยียบเหยียบระเบิดไป เฮ้ยยะ ไอ้ดิไปไหนมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยวืดหมดเลย เสียดายอ่ะ นี่เนี่ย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  เยี่ยม กลับบ้านไปนะคิกซี่ คิกซี่เจ้าต้องกลับบ้านไปนะ
Double kill.
โอ้ยนิดเดียวเอง เยี่ยมโอเค ลาดหมดเลยแฮะ
Triple kill.
เร็วจริง เร็วจริงลาดหมดเลยไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ triple kill โอ้อ้าวตาย แวนอีกแล้วเมื่อกี้ก็แวนรอบนี้ก็แวนวอลขาดกันต้องแก้แค้นให้เรานะเว้ย โอเคค่อยดีหน่อยโอ้ยดีนะวอลขาดแก้แค้นให้เราได้ไหมเราแค้นตายเลยอะเราโดนแวนมาสองรอบแล้วนะ โอ้ยรอบนี้เราจะไม่ยอมโดนแวนอีกแล้วมา มันก็รีบจบไปเลยเดี๋ยวโดนแวนดักพุ่มอีก โดนแวนดักอีกไม่ไหวแล้วนะเหนื่อยเหนื่อยมาก โอเคมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาแล้วลูกจ๋า
Has been defeated.
นี่มันชุดโกโกวาหรือเปล่าที่ซิวใส่ไอ้ที่ซิปใส่ <laughs> อุ้ย โห ไปหมดเลยไม่ธรรมดา เอาไงดี ulti ดีไหม ไม่ปล่อยก่อน <laughs> เรา ulti เรา ulti เออโอเค
Stop running around!
นี่ เฮ้ยนี่เนี่ย อุ้ยไม่โดนนะอุ้ยถ้าเมื่อกี้โดนนะ โอ้ยวืดไปนิดนึงเฮ้ยแวนฉันแกนแกมาก ดีมากปอค่ะ เฮ้ย จริงวอเกมนี้ดีนะเพราะมีวอลขาดช่วยอะเราว่าถ้ามีวอลขาดแล้วก็แย่เหมือนกันนะเนี่ยเยี่ยมจะไปลาดได้ก็ได้อีก
You have defeated an enemy.
ได้ไหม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 อุ้ยเยี่ยม เฮ้ยเคลียร์หมด ปิดเกมเลยทุกคน อย่า เอ้ยโดนปะเฮ้ยโดนด้วย ได้ปะเฮ้ยได้ด้วยใครได้คิวไม่รู้นะ เยี่ยมฮู้ชนะแล้วทุกคน ดีใจ <laughs> เย่ สำหรับคลิปนี้ก็สวยนะครับสำหรับลาวิวใครสนใจไปสุ่มในร้านค้าพเนจรได้นะ ได้ triple kill ครั้งที่เจ็ดสิบสี่ อ่าวอลขาดได้ก็ไม่แปลกหรอก เขาทำเกมดีอยู่นะ แต่เราเนี่ยสิเอออย่างเหนื่อยเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูพวกสกงสกอร์กันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอาไปคนละหนึ่งไลค์ก่อน ก็ใครสนใจก็มาไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะใครชอบคลิปนี้คลิปไลค์ให้ด้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูตรงสกอร์กันนะ โอเค เฮ้ยอ๋อเรามือลั่นโทษเดี๋ยวเรามาดูในประวัติการเล่นเกมแล้วกันเนาะ ก็ สิบเอ็ดจุดสาม เนาะก็ลองจากวอลคาร์ดก็เกมนี้ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆก็โอเค ไอเทมที่ออกก็เป็นเซตมาตรฐานเลย เข้าไฟยี่สิบครั้งก็โอเคแหละ รับความเสียหายได้น้อยแหละแต่สร้างความเสียหายก็เยอะอยู่นะ ยี่สิบห้าจุดแปด แต่วอลขาดมากกว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะ